ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะกับช่วงชี้ช่องทองคำค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่มีทองคำอยู่ในมือเอ๊ะทองคำจะขึ้นต่อหรือเปล่าควรจะถือต่อหรือจะเทขายดีส่วนคนที่อยากจะเข้าซื้อรีรออยู่ค่ะเดี๋ยวเราคุยกับกูรูของเรานะคะคุณฐิภานววัฒนทรัพย์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก YLG Bullion and Future ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณมนต์คะรู้สึกว่าราคาทองคำนี่มันจะกระโดดขึ้นไปเยอะมากในแต่ละวันถูกไหมช่วงนี้โอ้โห
ค่ะ ค่ะก็ในช่วงที่ผ่านมาขึ้นติดต่อกัน7วันนะคะทุกวันค่ะไม่หยุดค่ะ
มันไม่เหนื่อยเหรอคะมันจะเหนื่อยเมื่อไหร่อะคุณมนต์มอง
ค่ะก็ในช่วงที่ผ่านมามีปัจจัยที่เป็นตัวที่ค่อนข้างส่งผลบวกกับราคาทองคำไล่มาตั้งแต่โปรตุเกสเองนะคะที่โดนปรับลดระดับความน่าเชื่อถือลงมาถึง4ขั้นด้วยกันนะคะแล้วก็อย่างล่าสุดเองทางไอร์แลนด์เองก็โดนปรับลดระดับความน่าเชื่อถือด้วยแล้วก็ทางสหรัฐอเมริกาเองก็ไล่มาตั้งแต่
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
Non-Farm Payroll ที่ตัวเลขออกมาไม่ดีแล้วก็ล่าสุดเองมีข่าวแว่วๆว่าน่าจะมี
ค่ะ
QE 3 แล้วก็ยังมีข่าวมาถึงในเรื่องของการที่
อืม
เพดานหนี้สาธารณะว่าแว่วๆมาอีกเหมือนกันว่าน่าจะมีการขยายเพดานหนี้สาธารณะออกมาซึ่ง
อืม
ปัจจัยพวกนี้ค่ะก็เป็นตัวที่ส่งผลบวกกับราคาทองทั้งหมดจีนเองก็มีปัญหาในเรื่องของเงินเฟ้อซึ่งพวกนี้ก็ส่งผลบวกกับราคาทองทั้งหมดอีกเหมือนกันก็คือจริงๆก็เป็นเรื่องที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นว่าเศรษฐกิจทั่วโลกโดยรวมมันดูไม่ดีก็คืออเมริกาก็ไม่สวย
เอ๊ะ อ่า ค่ะ
ยุโรปก็ดูไม่ดีแล้วก็เอเชียเงินก็เฟ้อ
ตกลงว่าอะไรก็ไม่สวยทองสวยอยู่อย่างเดียวใช่ไหมช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ ณตอนนี้นะคะถ้าเรามาดูตอนนี้ถ้าเราเห็นกราฟคือวันนี้ก็ไม่ได้เอากราฟมาให้ดูนะคะถ้าเรามาดูกราฟความสัมพันธ์ระหว่างทองคำกับตัวของยูโรเองเราก็จะได้เห็นว่าตอนนี้ทองคำกับยูโรเองก็แยกทางกันโดยสิ้นเชิงละก็ไปกันคนละทิศคนละทางก่อนหน้านี้ทองคำกับยูโรจะไปด้วยกันใช่ไหมคะทองขึ้นยูโรขึ้นทองคำก็จะขึ้นยูโรลงทองคำก็จะลงแต่ตอนนี้ก็คือตั้งแต่
อืม ค่ะ อืม เอ๊ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
เริ่มไล่ตั้งแต่พอทาง
โปรตุเกสไหมคะอืม
โปรตุเกสโดนลดอันดับความน่าเชื่อถือทองคำกับยูโรเองก็แยกทิศแยกทางกันเลย
อืมนี่เขาเรียกทิ้งเพื่อนนะ
ทิ้งค่ะทองคำก็เริ่มทิ้งละก็อย่างที่บอกทองคำไม่ได้เป็นมิตรกับใครถาวรค่ะ
อืมน่ากลัวจริงๆนะทองคำอย่างนั้นเวลาเราดูทองคำแสดงว่าปัจจัยมันเยอะนะมากนะคุณมนต์ถูกไหมช่วงนี้มันอยู่ค่อนข้างที่จะโอ้โหสูงมากนะ
ค่ะ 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 ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ
1,500 พันปลาย
1,570 กว่าๆละค่ะ
ค่ะคือทุกวันนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมสังเกตมันขึ้นลงภายในเวลาไม่กี่นาทีนี่มันปรึ๊ดเป็น10เหรียญถูกไหม
เร็วเร็วมากขึ้นลงเร็วน่ากลัวใจหายทีเดียวค่ะ
อ่ะอย่างนั้น คุณมนต์แนะนำยังไงดีคะช่วงนี้เวลาเราจะตัดสินใจเข้าไปเล่นทองคำเนี่ย
ค่ะ ก็ณตอนนี้ถ้าคนที่มีทองคำอยู่แล้วแนะนำทยอยขายทำกำไรก็ได้
เพื่อความชัวร์ของเราก่อนเนาะ
เพื่อความถ้ามีกำไรอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าคนที่อยากจะเข้ามาลงทุน
ค่ะ อืม
ก็แนะนำทยอยซื้อตามแนวรับก็สามารถทำได้แต่ถ้าอยากจะเข้ามาซื้อณตอนนี้ก็ต้องออกเร็วต้องขายทำกำไรเร็วเพราะว่าอย่าลืมว่าในช่วง2อาทิตย์ที่ผ่านมาขึ้นมาเกือบ100เหรียญ
อ๋อ
US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นมาเร็ว
อ่า
เวลาขึ้นเร็ว
อืม
ลงอาจจะเร็วกว่า
อ่ะ2 อาทิตย์ขึ้นมา2 อาทิตย์100 เหรียญอาจจะอาทิตย์เดียวลง100 เหรียญก็ได้
100 เหรียญตอนลงก็อาจจะ1อาทิตย์100เหรียญก็เป็นไปได้ขึ้นเร็วแต่อย่างที่ช่วงที่ผ่านมาขึ้นมา100เหรียญแรงขายเราเห็นน้อยมากนะคะเห็นแรงซื้อค่อนข้างเยอะกว่า
โอ้ ค่ะ อ่าโอ้แสดงว่าช่วงนี้นี่สำหรับคนที่เล่นต้องติดตามข่าวตลอดเวลาถูกไหม
ค่ะ ก็ต้องติดตามค่ะ
จะมา แล้วถ้าใครซื้อยาวๆมาซื้อแล้วแช่ทิ้งไว้แบบยังไงทั้งปีเราก็มองไปพัน
ก็ยังสามารถทำได้คือ ถ้านักลงทุนที่เป็นนักลงทุนระยะยาวก็ยังสามารถทำได้อยู่เพราะว่าอย่างที่บอกคือปีนี้เราก็ยังมองภาพใหญ่อยู่ประมาณ
ค่ะ
1,650 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คือเรายังมองภาพใหญ่ของ
ค่ะ อืม
เศรษฐกิจปีนี้ว่า โดยรวมก็ยังดูไม่ค่อยดีนักนะคะก็ยังได้ปัจจัยหนุนของทางสหรัฐอเมริกาเองก็ตามปัจจัยของทางยุโรปเองก็ตามยังมีของตะวันออกกลางที่ตอนนี้ยังไม่ได้มีปัญหาปูดขึ้นมาที่ยังเงียบๆอยู่เราก็ยังไม่รู้ว่า
ค่ะ อ่า ช่วงนี้เงียบๆนะ อ่า
ยังจะปะทะขึ้นมาเมื่อไหร่ตอนนี้เองน้ำมันก็ยังราคาขึ้นสูงอยู่ทั้งนั้นที่ยังไม่ได้มีปัจจัยของตะวันออกกลางเข้ามาหนุนถ้ายังมีข่าวของตะวันออกกลางขึ้นมาก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่หนุนก็ได้
ค่ะ อืม โอ้โหเรียกได้ว่า
ค่ะ นะคะ ค่ะก็พร้อมเสมอสำหรับราคาทองคำก็คืออะไรที่ไม่ดีทองคำพร้อมเสมอค่ะ
<laughs> มีอะไรที่มันตบทองคำลงบ้างคะช่วงเนี้ย
ก็เศรษฐกิจค่ะเศรษฐกิจเริ่มดีเมื่อไหร่มีข่าวดีเมื่อไหร่ทองคำก็พร้อมที่จะลงเสมอด้วยเหมือนกันค่ะ
โอ้ทีนี้เราต้องติดตามข่าวช่วงนี้ไม่มีข่าวอะไรให้เราติดตามไหมคะคุณมนเร็วๆนี้เพื่อจะดูว่ามัน
ค่ะ ค่ะ เร็วๆนี้ก็อย่างคืนนี้เองนะคะก็ทางสหรัฐอเมริกาเองก็ทางเฟดเองก็จะออกมาพูดเกี่ยวกับนโยบายของเศรษฐกิจสหรัฐเองก็ต้องออกมาดูด้วยเหมือนกันว่าออกมาแล้วทางสหรัฐเองจะให้นโยบายออกมาเป็นยังไงถ้ายังมีแพลมๆเกี่ยวกับเรื่องว่าจะมีตัว
ค่ะ อืม ค่ะ
QE 3ก็น่าจะยังส่งผลบวกกับราคาทองคำต่อเนื่อง
ถ้ามีจะเป็นยังไงฮะ เพราะมันผลักเงินเข้าไปในระบบทำให้เงินเฟ้อ
ใช่ก็น่าจะทำให้เกิดเงินเฟ้อหรือว่ายังส่งผลให้เห็นว่าเศรษฐกิจโดยรวมน่าจะยังดูไม่ดียังมีปัญหาการว่างงานเยอะอยู่
อืม
ก็น่าจะทำให้นักลงทุนก็ยังวิ่งเข้ามาลงทุนใน safe haven เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ไหนจะทางไหนก็มากันหมดเลยนะคะ
ก็ยังส่งผลบวกสำหรับทองคำหรือถ้ายังพูดในเรื่องของการขยายเพดานหนี้สาธารณะเพิ่ม
อ่า เพดานสาธารณะอืม
debt ceiling เพิ่มขึ้นก็น่าจะยังส่งผลบวกกับราคาทองคำ
มันไปบวกไงคะถ้าเราไปเพิ่มขยายหนี้สาธารณะ
ค่ะ ก็เหมือนกันนั่นก็หมายถึงว่าดูแล้วโดยรวมเศรษฐกิจโดยรวมน่าจะยังไม่ดีเท่าไหร่นะ
อ๋อก็คือว่าคนก็เลยเข้า
ค่ะ
safe haven กันซะก่อน
ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนใหญ่แล้วทุกสำนักจะบอกว่ามันจะลงแต่มันพลิกเร็วมากนะคุณมนต์ทำไมอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ค่อนข้างเร็วคือก่อนหน้าอย่างที่บอกคือเรามองอยากจะให้มองเป็นสองส่วน
ค่ะ
มองส่วนในการลงทุนทองคำเวลาเราวิเคราะห์เราจะมองทั้งปัจจัยทางเทคนิคแล้วก็ปัจจัยทางพื้นฐานใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ในช่วงก่อนหน้าเนี่ยปัจจัยทางพื้นฐานอาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยที่เด่นชัดมากช่วงนั้น
อ่า
ปัจจัยทางพื้นฐานค่อนข้างเงียบๆซบๆไปช่วงนั้นเราก็มาวิเคราะห์ปัจจัยทางเทคนิคค่อนข้างมากซะมากกว่าเรามองว่านะช่วงนั้นปัจจัยทางพื้นฐานน่าจะยังไม่ได้มีข่าวปูดขึ้นมาเพราะช่วงนั้นข่าวดีออกมาค่อนข้างเยอะข่าวเศรษฐกิจทางอเมริกาสหรัฐอเมริกาออกมาค่อนข้างดีแล้วก็ทางยุโรปเองก็ยังไม่ได้มีแนวโน้มว่าจะโดนปรับอันดับความน่าเชื่อถือของหลายๆประเทศ
ค่ะ อืม อืม เออช่วงนั้นน่าจะเป็นกรีซป่ะฮะกรีซแล้วก็มีข่าวดีออกมาเป็นระยะเหมือนกัน
ช่วงนั้นน่าจะเป็นกรีซ ใช่ก็คือข่าวหลายๆตัวออกมาค่อนข้างดียูโรน่าจะออกมาค่อนข้างดีดูโดยรวมแล้วปัจจัยทางพื้นฐานน่าจะไม่ได้มีส่อแววว่าน่าจะมีตัวที่ออกมาค่อนข้างแย่คือดูโดยรวมปัจจัยทางพื้นฐานน่าจะส่งผลบวกอย่างต่อเนื่อง
อ่า อ่า ค่ะ
แล้วก็เราก็ดูปัจจัยทางเทคนิคเข้ามาประกอบเลยเราเลยยังมองว่าช่วงสั้นน่าจะยังส่งผลบวกอยู่ก็เลยน่าจะยังทำให้ได้เห็นการปรับตัวต่อเนื่องของราคาทองคำลดลงอยู่แต่ว่ากลับกลายเป็นว่า
อืม
กลับมีข่าวร้ายขึ้นมาเร็วกว่าที่เราคาดไว้เพราะว่าตอนนั้นที่เรามองคือว่าระยะสั้นน่าจะส่งผลทำให้ราคาทองคำปรับลดลงได้สักเล็กน้อย
อ่าค่ะ คือพื้นฐานไม่น่ามีอะไรมากก็จะนิ่งๆแต่เทคนิคบอกว่ามันจะลง
น่าจะยังไม่ส่งผลมาก ค่ะใช่แต่ว่าพอถึงเวลากลับกลายเป็นว่าตอนนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภายใน1อาทิตย์มี3ข่าวเกิดขึ้นพร้อมกันข่าวแรกคือโปรตุเกสโดนปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือ 4ขั้น
อ่า คือ ค่ะ อ่า
ข่าวที่2คือ Non-Farm Payroll ออกมาต่ำที่สุดในรอบ6ปี
อืม
ค่ะข่าวที่3ก็คือจีนเกิดเงินเฟ้อเกิดปัญหาเงินเฟ้อขึ้นมาก็สูงมากในรอบกี่ปีไม่แน่ใจก็เยอะมากเหมือนกัน
ค่ะ ที่มัน 6.4%ใช่ไหมเดือนมิถุนายนคือ
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือเป็น3ข่าวเกิดขึ้นมาพร้อมๆกันก็3ข่าวนี้ก็ทำให้ราคาทองคำเพิ่มขึ้นมาประมาณ60เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ภายใน1สัปดาห์
โอ้โห
ค่ะ
คือเรียกได้ว่าสามข่าวมากระหน่ำเอาน่าจะเป็นโชคดีของคนที่ซื้อไว้ทันตอนที่มันตกแต่ว่าสำหรับคนที่ตกจริงๆค่ะตกรถไฟ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ตกรถไฟช่วงนี้ก็คือคุณมนยังแนะนำว่ายังคงค่อยๆทยอยไปได้ถูกไหม
ค่ะค่อยๆแต่ว่าให้ใจเย็นนิดนึงนะคะเพราะว่าคือขึ้นมาเร็วมากแล้วช่วงนี้ถ้าอยากจะเข้ามาลงทุนก็ต้องใจเย็นนิดนึงแล้วก็ให้ดูตามแนวรับแนวต้านเพราะตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณ
ทิศทางต่อจากนี้ ใจเย็น อืม ค่ะ
1,570 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อ่า ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อืม
แนวต่อไปก็อยู่ที่ระดับประมาณ 1,580 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าสามารถผ่านไปได้แนวต้านต่อไปอยู่ที่
ค่ะ
1,600 เหรียญถ้าสามารถผ่าน
อืม
1,600 เหรียญก็อยู่ที่ 1,650 เหรียญซึ่งเรามองว่า
โอ้
น่าจะเป็นจุดสูงสุดของปีนี้แล้วก็คืออยู่ที่
ค่ะ
1,650 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าจำได้คือตอนต้นปีเราแนะนำให้ซื้อแล้วก็ขายแถวๆ
อืม
1,600 เราไม่แนะนำให้โฮไปถึง
ค่ะ
1,650 ถ้าเราอยากจะเข้ามาซื้อตอนนี้ที่ 1,570แล้วรอขาย
มัน 20-30เหรียญเองนะคะคุณมน
ใช่คือถ้าเราจะเข้ามาซื้อตอนนี้แล้วเรารอขายอีกแค่ 30 เหรียญมันคุ้มไหมกับการที่เราซื้อแล้วเรากำไรแค่30เหรียญแล้วถ้าเกิดเป็นช่วงจังหวะดีดตัวลง
เออเออ อืม อืมอืม
โอกาสในการที่จะทิ้งลงด้านล่าง
เยอะ
มันเยอะกว่า
งั้นแสดงว่าต้องเข้าไวออกไวถ้าอยากจะเล่นในแนวแบบลอง
ถ้าอยากจะลงทุนณช่วงนี้คือได้กำไร30เหรียญแต่โอกาสในการขาดทุนด้านล่าง
อืม
มันเยอะกว่าประมาณเกือบ100เหรียญเราคุ้มหรือเปล่าในการลงทุนแต่ถ้าเรามองว่าไม่เป็นไรสนุกสนุก
ค่ะ
ก็
เราเรียกช่วงนี้ว่าเราขอตั้งชื่อว่าช่วงวัดใจ
แล้วแต่ ค่ะ
<laughs> ช่วงหัวใจแต่ทีนี้ถ้าคุณมองอย่างนี้เราไป
ค่ะ
short ได้ไหม
ก็ได้แต่ว่า
เออ
ก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าถ้าเรามองปัจจัยทางพื้นฐานที่อะไรก็ไม่สวยเลยนะตอนนี้
ค่ะ อืม
มันก็ไม่ค่อยน่า short เท่าไหร่ไม่น่าขายก่อนบางคนอาจจะงงว่า
อืม
short คืออะไร short คือการขายก่อนใช่ไหมคะถ้าเรามองปัจจัยที่เป็นภาพรวมโดยทั่วไปตอนนี้ขายก่อนก็ไม่น่าขายก่อนเท่าไหร่
เพราะว่าไอ้ปัจจัยพื้นฐานเศรษฐกิจส่วนใหญ่มัน support ให้มันขึ้นถูกไหมคะ
ใช่ณตอนนี้นะคะ
โอ้โหแหมเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ตัดสินใจลำบากคุณมนหรือเราจะนั่งรอก่อน
ค่ะ หรือณช่วงนี้เรารอดูสถานการณ์ก่อนก็ได้
แต่บางคนบอกฉันรอตั้งแต่1,500แล้วนะ
ค่ะเรารออีกนิดนึงก็ได้
<laughs> ยังสามารถอยู่
ค่ะเราไม่จำเป็นต้องลงทุนทุกสนามก็ได้สนามเราจะลงทุนเฉพาะสนามที่เราชัวร์เฉยๆ
เออเนอะจริงๆเป็นไอเดียที่ดีนะอย่าเพิ่งใจร้อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าช่วงนี้มันน่าเข้าจริงๆเราถึงเข้าไป
ค่ะ ค่ะช่วงไหนที่เรารู้สึกว่ามันเสี่ยงมากเราอาจจะใจเย็นนิดนึงก็ได้
ค่ะแล้วคุณมนมองว่าไอ้1,650ที่เขาว่ากันเนี่ยจะเห็นเร็วๆนี้ไหมเพราะมันเหมือนโดดปุ๊บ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 ขนาดนี้
ค่ะ รอดูว่าจะเห็น 1,600 ก่อนดีกว่าค่ะเป็นแต่ละแนวก่อนดีกว่า
อ๋อ แต่ละแนวต้านนี่มันห่างกันนิดเดียวเองนะเพราะช่วงแรกเนี่ย1570ไป 1580
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ใช่ 1580 ค่ะ
แค่10เหรียญจาก 1580ไป1,620เหรียญแล้วก็ไป1,650
ค่ะ
50เหรียญห่างกันไปเรื่อยๆแสดงว่ามันพ้นแต่ละแนวต้านโอกาสดีดก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแต่เท่าที่ผ่านมานะตอนนี้ก็แรงขายยังไม่ค่อยเยอะนะคะ
อ่ะ
ค่ะ
งั้นสำหรับช่วงนี้ก็ยังมองกว้างๆว่าอาจจะขึ้นได้
ค่ะ
แต่ต้องระวัง
ต้องระวังแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือถ้านักลงทุนที่ลงทุนในตัว silver เองกลยุทธ์ในการลงทุนช่วงนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเหมือนกัน
ตามทองไม่ใช่เหรอ
ตามทองก่อนหน้านี้ก็คือตามทองแต่ว่าการตามของ
อืม
silver กับทองคำก็เริ่มจะ น้อยลง
อืม
อย่างก่อนหน้านี้ silver กับทองคำความสัมพันธ์จะอยู่ด้วยกันเกือบ
ค่ะ
100% อย่างสมมติเต็ม 100% silver กับทองคำจะอยู่สักประมาณ 80% 90% ใช่ค่ะอย่างสมมติว่าถ้าทองขึ้น
คือไปด้วยกันทิศทางเดียวกัน
100% silver ก็จะขึ้นสัก 80% ขึ้นสัก 90% แต่ตอนนี้ถ้าทองขึ้น 100% silver จะขึ้นสักประมาณ
อืม อ้าว
30% ขึ้นน้อยมาก
เริ่มจะตัวใครตัวมันอีกแล้ว
ค่ะเริ่มจะแยกตัวใครตัวมันเพราะว่าทองคำกลายเป็น safe haven
ค่ะ
แต่ silver ไม่ใช่ safe haven
อ๋อเขาไม่ได้มองเป็น
เพราะว่าเขาไม่ได้มอง
safe haven
silver เป็น safe haven เพราะเขามองว่า silver จะขึ้นตามเศรษฐกิจเหมือนกันเพราะเขามองว่าถ้าเศรษฐกิจโลกไม่ดี
อืม
silver ก็จะขึ้นตามอุตสาหกรรมถ้าเศรษฐกิจโลกไม่ดีแสดงว่า
อืม อุตสาหกรรมก็ไม่น่าจะดี
อุตสาหกรรมอาจจะไม่ค่อยดี
อ่า
ความต้องการในการใช้ silver ในอุตสาหกรรมอาจจะน้อยลง
อืม
ก็เลยทำให้ความต้องการใน silver น้อยลงราคาของ silver ก็อาจจะไม่ได้สูงขึ้นตามทองคำมากนักเท่าไหร่นะคะดังนั้นถ้านักลงทุนที่ต้องการลงทุนใน
อืม
silver อาจจะมาใช้กลยุทธ์เดิมหรือว่าวิธีการดูตัวทองคำแบบเดิมอาจจะไม่ได้อาจจะต้องระมัดระวังขึ้นนิดนึงด้วยซึ่ง correlation ก็เพิ่งเริ่มเปลี่ยนไปได้สักวันสองวันที่ผ่านมาเท่านั้นเอง
อ๋อแล้วงั้นถ้าเราจะดู silver เราดูอะไรดีคะคุณมน
ค่ะ ก็ ก็ยังเป็นทองคำเนี่ยค่ะแต่ว่าใช่แต่ว่าต้องเริ่มระวังมากขึ้นนะคะตอนนี้ตัวที่ทองคำที่ยังดูได้มากอยู่นะคะก็คือเป็นตัวน้ำมัน
คล้ายๆกันแต่ว่าต้องระวังหน่อย อ๋อ อ๋อค่ะ
ที่ตอนนี้ทองคำตามน้ำมันอยู่ค่อนข้างมากค่ะ
ค่ะแม้โดยสรุปช่วงนี้จะลงทุนอะไรต้องระมัดระวังส่วนใครที่บอกว่าฉันยังไม่มั่นใจเท่าไหร่เรารอก่อนก็ได้
ค่ะ ค่ะ ใจเย็นนิดนึงค่ะ
รอในช่วงที่เรามั่นใจกว่านี้จะได้มั่นใจประมาณเมื่อไหร่ดีฮะ <laughs> คุณมนบอกขอรอเศรษฐกิจออกมาชัดๆก่อนแล้วกันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆค่ะจากคุณมนมากค่ะ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
เช่นเคยค่ะถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีคำแนะนำติชมรายการรวมถึงคำถามอยากจะฝากมาไปถามคุณมนต่อก็ได้นะคะสามารถส่ง SMS มาคุยกันได้ค่ะง่ายๆพิมพ์ MB เว้นวรรคตามด้วยข้อความแล้วก็ส่งมาที่ 4535